ตอนที่ 3 กลิ่นอายเลือกตั้งเทศบาล
คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคมนี้
โดยจะให้สมัครรับเลือกตั้งระหว่างวันที่ 8 ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ สรุปแล้วก็คือเราจะเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลกับนายกเทศมนตรีเนี่ยวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม
หลังจากที่ประชาชนในท้องถิ่นห่างหายจากการเลือกตั้งเทศบาลมานานกว่า 8 ปี ตั้งแต่ปี 2555 จนเมื่อคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นสมควรให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นั้น ท้องถิ่นเทศบาลทุกแห่งทั่วประเทศจึงเกิดความตื่นตัว เตรียมการเลือกตั้งกันอย่างขมักเขม้น แม้ว่าจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตาม แต่การเลือกตั้งเทศบาลถือเป็นความคาดหวังสูงสุดของประชาชนในท้องถิ่นเทศบาล เพราะเป็นหนทางที่จะได้ผู้แทนที่ตนเลือกเข้ามาบริหารท้องถิ่น และสะท้อนปัญหาความต้องการ ตลอดจนความคิดเห็นของตนได้ดีที่สุด เพราะเทศบาลเป็นหน่วยการปกครองท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนมากที่สุด เช่นเดียวกับองค์การบริหารส่วนตำบลที่จะมีการเลือกตั้งเป็นลำดับถัดไป โดยผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองหัวหิน ได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหัวหิน และนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน พร้อมกำหนดการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 บรรยากาศวันแรกที่มีการรับสมัครสมาชิกสภาเทศบาล และนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 ณ สำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน ผู้สมัครแต่ละทีมต่างก็พากองเชียร์มาประชันกันอย่างเนืองแน่น บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองหัวหิน ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัย จนกระทั่งวันสุดท้ายของการรับสมัคร บรรยากาศก็เป็นไปอย่างราบรื่น มีผู้สมัครนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน 5 คน ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาล 23 คน โดยได้มีการประกาศรายชื่อผู้สมัครอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564 การเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้ แตกต่างจากการเลือกตั้งท้องถิ่นองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ผ่านมา เพราะจัดขึ้นในช่วงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดมาตรการให้หน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยมีผู้มาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งได้ไม่เกิน 600 คน จากเดิม 1,000 คน เพื่อไม่ให้เกิดความแออัดจนเกินไป จึงส่งผลให้จากเดิมเทศบาลเมืองหัวหินที่เคยมีหน่วยเลือกตั้งจำนวน 64 หน่วย ต้องขยายเพิ่มเป็น 81 หน่วย ประกอบไปด้วยเขตที่ 1 จำนวน 27 หน่วย เขตที่ 2 จำนวน 26 หน่วย และเขตที่ 3 จำนวน 28 หน่วย สำหรับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองหัวหิน มีจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง 44,994 คน จึงเป็นการบ้านให้เทศบาลเมืองหัวหินจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการกระตุ้น เตือนให้ประชาชนเห็นความสำคัญ เข้าใจ เข้าถึง และเข้ามามีส่วนร่วมด้วยการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 28 มีนาคม 2564 ให้มากที่สุด และให้มีบัตรเสียน้อยที่สุด ผ่านกิจกรรมรณรงค์หลากหลายรูปแบบ ทั้งการปิดประกาศ ณ สำนักงานเทศบาล ตามหน่วยเลือกตั้ง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือน เชิญชวน รณรงค์ผ่านช่องทางหรือสื่อที่หลากหลาย เพื่อให้เข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม ทุกภาคส่วน ตลอดช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงปลายเดือนมีนาคม 2564 การเลือกตั้งเทศบาล คือการเลือกผู้ที่เราชอบมาเป็นผู้นำท้องถิ่นในการบริหารจัดการท้องถิ่นของตนเอง เป็นปากเป็นเสียง เป็นพลังขับเคลื่อนทิศทางของเมืองหัวหินในอนาคตต่อไป